ท่านผู้ชม จาก 170 บ้านปลาคราฟครับวันนี้ แอดมินมีภารกิจนะครับ ในการจะมาส่งปลานะครับให้กับลูกค้านะครับ เป็น ปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับ ทั้งหมด 20 ตัวนะครับ ก็ ประกอบไปด้วยนะครับสายพันธุ์ โชว่านะครับจากไดนิชิโคยฟาร์มนะครับ จำนวน 7 ตัวนะครับแล้วก็ ชิโร่จากโอโมสโกะนะครับ โคยฟาร์มนะครับแล้วก็มีตันโจจาก มาซุเอะนะครับ แล้วก็โกฮากุจากมาซุเอะนะครับรวมๆกันแล้วประมาณ 20 ตัวนะครับ ใบ cer ก็เดี๋ยว ถึงที่หมายนะครับจะเอาใบ cer ให้ดูนะครับ มาชุดนี้มาพร้อมกับใบ certificate นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราเดินทางออกจาก 170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับ ก็เดินทางมาสักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยจะมุ่งหน้าไป อำเภอห้วยลาดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปส่งปลาให้กับลูกค้านะครับ ติดตามนะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ทำเป็นที่พักอาศัยนะครับ เข้ามาครั้งแรกนึกว่าคาเฟ่นะครับ สวยมากครับ เป็น ที่พักอาศัยโซนอำเภอห้วยลาดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวจะให้ ทีมงานนะครับ ช่าง ร้าน ชนะชนนะครับได้เปิดน้ำตกให้เราชมนะครับได้สวยนะครับ ตอนนี้รอพี่ๆครับทำการติดตั้งปั๊มลมนะครับ เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ให้ปลาที่เพิ่งมาได้ผ่อนคลายนะครับ เดี๋ยว ขณะนี้แอดมินขออนุญาต นะครับนำ ถุงปลานะครับ เราทำการแช่ปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เห็นสภาพบ่ออยู่นะครับบ่อกำลังเซตตัวนะครับเนื่องจาก พี่ที่สร้างบ่อนะครับไม่ได้ใช้หลอด UV นะครับในการทำให้น้ำใสนะครับ จะค่อยๆ ให้น้ำนั้นปรับสภาพนะครับค่อยๆใสเองนะครับก็อยู่ในขั้นตอนการสร้างนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูอาจจะ มองเห็นว่าน้ำทำไม ยังไม่ใสนะครับผม
อันนี้เป็นใบ certificate นะครับใบแท้จาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปลาก็ปลาแท้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เราจะเอาใบ cer มาแล้วเอาปลาไทยแปะนะครับ ไม่ทำกันนะครับอันนี้นำเข้าแท้ๆนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่โชว่าจากไดนิชินะครับ เดี๋ยวจะได้ดูตัวปลาใกล้ๆนะครับ ตอนที่ปล่อยลงไปนะครับเดี๋ยวจับให้ดูนะครับ ใบ cer นะครับเราวางกับหินเทียมสวยๆนะครับจากทีมงาน ครับรับทำบ่อปลานะครับ พร้อมระบบกรองนะครับ สวยๆเลยนะครับ สำหรับบรรยากาศนะครับ ที่อำเภอห้วยลาดครับ ระหว่าง รอนะครับ พี่ที่ทำบ่อนะครับมารับปลานะครับเราก็ถือโอกาสนี้นะครับใช้เวลา รีวิวอาหารนะครับเป็นอาหาร บูสโคยนะครับ2สูตรนะครับ วันนี้โปรโมชั่นนะครับซื้อปลากับทาง170บ้านปลาคราฟนะครับแถมอาหารนะครับ นี่อาหารให้ไปลอง test นะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการนะครับ อาหารคุณภาพนะครับ มี2สูตรนะครับสูตรน้ำผึ้งครับ อันนี้เป็นสูตรน้ำผึ้งนะครับ Growth and Color นะครับ มีเร่งโตนะครับเร่งสีไปในตัวนะครับส่วนตัวนี้ครับ เป็นสูตรหอยนางรมนะครับ นี่ เรียกว่า2สูตรนี้เรามาดูที่สรรพคุณกันนะครับ คุณสมบัติของสูตรนี้ก็คือน้ำผึ้งนะครับ อาจจะช่วยให้ ปลานั้นผสานนะครับ ท่านที่เคลื่อนย้ายปลานะครับอาจจะมีการบอบช้ำนะครับน้ำผึ้งจะไปช่วย ประสานเซลล์นะครับทำให้ เซลล์ของปลานั้นหายอาการจากอาการบาดเจ็บได้ดีนะครับ นี่ก็มีโปรตีน 38% นะครับ เรียกว่าเป็นสูตรที่ ยอดนิยมเลยนะครับสำหรับ บูส โค้ยสูตรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้เรานำเม็ด L มาให้นะครับ ขนาด1ถุงนะครับ ก็ น้ำหนักก็ 1.5 กิโลกรัมนะครับใช้กันยาวๆนะครับสำหรับ ปลาคาร์ฟชุดนี้ที่เราเอาลงมาให้นะครับ เร่งสีแล้วก็เร่งตัวเหมือนกันนะครับแต่สูตรนี้จะผสมนะครับหอยนางรมนะครับซึ่งหอยนางรมน้ำ ที่ญี่ปุ่นนิยมนะครับใช้เป็นส่วนผสมของปลานะครับเพราะว่าเป็นโปรตีนชั้นเลิศนะครับอันนี้ก็ขนาดเม็ด L เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเนื้อปลานะครับ มีสาหร่ายสไปรูลิน่านะครับ ช่วยในการเร่งสีนะครับ ไปในตัวนะครับก็ เป็นสูตรที่ ก็มีราคาที่เรียกว่าเข้าถึงได้นะครับสำหรับสูตรหอยนางรมนะครับ อันนี้ก็ให้ไป2ถุง2สูตรนะครับไปลองทดสอบกับ ปลาคาร์ฟนำเข้าที่เรานำมาวันนี้นะครับ
ครับก็ สำหรับ EP นี้นะครับเป็นการเรียกว่ามาถ่ายทำ บ่อลูกค้านะครับที่สั่งปลากับ170บ้านปลาคราฟนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปครับเราจะ ให้ พี่ที่สร้างบ่อนะครับได้อธิบายเกี่ยวกับ โครงสร้างของบ่อนะครับหลักการทำงานแล้วก็รวมถึงวัสดุกรองนะครับ รับรองว่า ท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง170บ้านปลาคราฟนั้นจะได้ เก็บความรู้นะครับรับชม เกี่ยวกับบ่อปลาคาร์ฟบ่อนี้นะครับน้ำตกสวยๆนะครับ สไตล์ดั้งเดิมนะครับว่า มีวิธีการจัดการยังไงนะครับติดตามใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ช่อง170บ้านปลาคาร์ฟด้วยนะครับขอบคุณครับ